พร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะครับทุกคนสำหรับผลการแข่งขัน MotoGP สนามที่ สาม ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สนามที่ สาม เป็นรายการแข่งขันที่อเมริกานะครับ ต้องบอกว่าสนามนี้ก็เป็นอีกสนามหนึ่งที่สมเกียรติของเราไม่ธรรมดานะทุกคน โอ้โห ถ้าใครได้ดูการแข่งขันแบบ เรียลไทม์เนี่ยจะเห็นว่า อืม ทุกอย่างก็ ดีนะทุกคนดีทุกอย่างวันนี้ คือ มีช็อตได้ลุ้นมันๆอยู่ตลอดการแข่งขันเลยทีเดียว เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เอฟ พี หนึ่ง เนี่ยเป็น free practice ก็คือฟรีนะครับ ตามชื่อเวลาของ เอฟ พี หนึ่ง จะทำการจับเวลากันอยู่ประมาณ รวมๆเนี่ย สี่สิบห้า นาทีประมาณนั้นนะครับ พอเริ่มมาเนี่ยมันฝนตกทุกคนที่อเมริกา ฝนตกก็ถือว่าเป็นอุปสรรคใหญ่พอสมควรเลยสำหรับการแข่งขันทำให้การแข่งขันเนี่ยก็จะตื่นเต้นไปอีกทิศทางหนึ่งแต่ว่าเราจะไม่ได้ดูการใส่กันอย่างเต็มที่เท่าไหร่นะครับ พอออกมาเนี่ยผ่านไปสักห้านาทีนะครับ ทุกคนดูตรงนี้นะครับ ผ่านไปสักห้านาทีเนี่ย สมเกียรติของเรามาดีนะ แรกๆเนี่ยซาโก้ขึ้นไปถึงที่สองนะครับ ห้าหก นาทีแรกเนี่ยเราก็อยู่ที่แปดที่เก้าตอนนี้เราอยู่ที่เก้านะในตารางเลยทีเดียว ก็ไม่ขี้เหร่นะครับเราแข่งกับเขาได้นะครับ คือได้แข่งอ่ะมีขึ้นมีลงอ่ะไม่ใช่ว่าแบบ อ่ารถใหม่รถไม่พร้อมแล้วไปห้อยท้ายตลอดไม่ใช่แน่นอนนะครับ สมเกียรติของเราสู้อย่างเต็มที่ทีเดียวนะครับ นี่คือ บรรยากาศใน ช่วงแรกนะครับ หกนาทีแรกเนี่ย ห้าหกนาทีแรกเนี่ยอย่างที่บอกเราก็อยู่เกาะกลุ่มหน้าอยู่นะครับ รถ ฝนตกนะครับก็ภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากผ่านไปร่วมๆเกือบสิบนาทีนะทุกคน นักแข่งแต่ละคนก็ดูตามนี้ครับแถบด้านซ้ายเนี่ย นักแข่งแต่ละคนก็กดมาเป็นแถบแดงแถบส้มนะครับแถบแดงแถบส้มเนี่ยหมายถึงว่า สีแดงเนี่ยคือทำความเร็วได้ค่อนข้างดีมาก แต่ว่าถ้าเป็นสีส้มคือความเร็วก็ดีขึ้นดีขึ้นกว่ารอบก่อนๆของคุณนะครับ เราก็มาดูกันเลยอย่างมาร์กเนี่ยครับเห็นไหมครับเขาจะขึ้นแถบแดงแถบแดงเลย แต่ว่าสมเกียรติเราก็ไม่น้อยหน้านะ ถ้าเราดูตามเนี่ยนะครับเราก็ขึ้นแถบส้มเหมือนนักแข่งรายอื่นๆพวกนี้ก็ถือว่า นักแข่งดังๆทั้งนั้นนะครับดังทุกคนนั่นแหละ MotoGP เราก็รู้กันอยู่นะครับ นี่สมเกียรติของเราตอนนี้อยู่อันดับสิบสองเขากดมาแดงมาส้มเราก็กดมาได้นะครับไม่ใช่ว่าเขาแดงเขาส้มแล้วเรายังสีขาวอยู่นะครับถ้าเราความเร็วเราไม่ขึ้นเนี่ยมันจะเป็นสีขาวไม่ขึ้นคือเปรียบเทียบกับ เวลาของตัวเองเวลาเดิมนะครับ เวลาของ เพื่อนที่แข่งนะครับถ้าเราขึ้นแถบส้มแถบแดงเนี่ยแสดงว่าเวลาเราดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ คนอื่นเขา เริ่มทำเวลาสีแดงสีส้ม เราก็ทำเวลาได้ดีนะครับ ตามเพื่อนมาต้องบอกว่า ดีทีเดียวนะครับ เนี่ย เขาก็สลับขึ้นสลับลงเนี่ยครับคือเวลาถ้ามันไม่ดีเท่านะครับดูตามที่ผมชี้นะครับด้านซ้าย ด้านซ้ายมือของเรานะครับเมื่อดูหน้าจอเนี่ยสีขาวเนี่ยคือเวลาไม่ดีเท่ารอบก่อนนักแข่งคนนั้นก็จะเป็นสีขาวแต่ว่าคนที่ทำเวลาได้ดีขึ้นเรื่อยๆมันก็ สีส้มสีแดงถ้าดีแบบดีเลยก็จะขึ้นแดงนะครับ ของเราตอนเนี้ย นะครับผ่านไปร่วมสิบห้านาที เราล่วงลงมา ถึงอันดับสิบแปดเลยทุกคนถึงอันดับสิบแปด ล่วงลงมาถึงสิบแปด นะครับ หลายคนเนี่ยก็โอ้โหล่วงลงมาถึงสิบแปดเนี่ยก็หนักใจว่าเฮ้ยเราจะขึ้นไปได้ไหมนะครับ เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยเวลาเราอยู่ข้างหน้าเพราะว่าเขายังไม่ไล่เราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ย พอผ่านไปสักสิบห้านาทีตอนนี้ผ่านไปประมาณ สิบสามนาทีนะครับ เราล่วงลงมาสิบแปดนะเราดูเวลาตามหน้าจอเพราะว่าเขาก็จะจับแต่มาร์กนั่นแหละเป็นหลักการถ่ายทอดสดนะครับ นี่ครับ ผ่านไป ปุ๊บนะครับสิบแปด สิบเก้านาทีนะครับ สิบสาม สิบสี่นาทีโทษทีเพราะว่ามันแข่งอยู่ประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับ เราก็ขยับขึ้นมาสิบห้าเมื่อกี้เราอยู่สิบแปดนะครับนี่ คือถ้าเรากดส้มได้ในเวลาเรามันดีขยับขึ้นแล้วก็ ขยับเวลาขึ้นมาสิบห้านะครับคือเวลานักแข่งทุกคนเนี่ยมีการขยับอยู่ตลอดแล้วก็รวมทั้งเวลาของก้องสมเกียรติด้วย เราก็ขยับเหมือนกันเวลาของเราคือถ้าเวลาของเราไม่ขยับเนี่ย เราจะสังเกตได้เลยว่า เราจะอยู่ท้ายแบบห้อยเลย ไม่มีขึ้นไม่มีลงนะทุกคนแต่นี่คือเรา ขึ้นลงโอเคเราอาจจะไม่ขึ้นไปถึงข้างหน้าตรงนี้ใช่ แต่ว่าเราก็สามารถขึ้นลงไปกับกลุ่มได้นี่ก็เป็นอีกข้อเท็จจริงหนึ่งหรือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ยืนยันว่าทำไมสื่อต่างประเทศถึง บอกว่าเมื่อผ่านสนามที่สองเนี่ยมันชัดเจนว่า สมเกียรติจันทราสามารถที่จะแข่งกับนักแข่งทุกคนได้ไปกับกลุ่มได้นะครับนี่แหละ เราก็ขึ้นลงอยู่นะครับในการแข่งขันเนี่ยผ่านไปสิบห้านาทีเนี่ยเราก็ขึ้นมาอยู่อันดับสิบห้านะครับ ขึ้นขึ้นลงลงสิบห้าเนี่ยมีแต้มนะถ้าการแข่งขันนะครับถ้าจบแบบนี้นะครับแต่นี่คือรอบนี้ไม่มีแต้มหรอกแต่ว่าเราพูดเปรียบเทียบเฉยๆ มาร์คก็ลงไปนะครับ นี่ขนาดมาร์คมาเกตนะทุกคน ก็ยังล้มนะ นี่มาร์กก็ล้มไปเลยจังหวะนี้ ตอนที่มาร์กล้มตอนนั้นเราอยู่ลำดับสิบห้านะเวลาของเราเราอยู่ตรงนี้นะครับ เราหมายเลขสามสิบห้าเพื่อนร่วมทีมของเราอยู่ อันดับแปดนะครับ เพื่อนร่วมทีมอยู่อันดับแปดเราอยู่สิบห้าก็สิบหกติดกับ เปโตอาคอสตานี่แหละนะครับคนที่ว่าอาจจะมีข่าวมา Honda กับเรา ก็ถือว่า เวลานะตอนนี้เราดูผ่านไปสิบห้านาที ก็ขับขี่ได้ดีนะ ส่วนตัวผมผมมองว่าเป็นที่น่าพอใจนะผลงานของก้องสมเกียรติเนี่ย ขี่ได้สู้ได้นะครับ ได้สู้นะครับมี คือภาษามวยคือก็มีเถียงอ่ะมีปากมีเสียงนะครับไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าแบบ ลงไปแข่งอยู่คนเดียวหายไปจากเพื่อนไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอนนะครับนี่คือพัฒนาการที่เรากำลังจะพูดถึงว่าเรามีพัฒนาการนะครับขอให้ กองเชียร์ทุกคนเนี่ยใจเย็นแล้วก็เอาใจช่วยก้องสมเกียรตินะครับรับรองว่าคุณได้เห็นอะไรดีๆอีกแน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นจังหวะล้มของมาร์คมาเกสนะครับ สำหรับตรงนี้ก็ไม่ใช่ให้ดูตะลุงนี้นะครับคือให้ดูเวลา เราดูเวลาด้านซ้ายทุกคนดูเวลาด้านซ้ายของหน้าจอนะครับ นี่เป็นเวลาของนักแข่งนะครับ เขาก็จะไล่มานี่คืออันดับหนึ่งนะครับมาร์คมาเกสอันดับสองก็บวกมาอีก ศูนย์จุดศูนย์สามสาม วิแล้วก็บวกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จนกระทั่งบวกมาถึงเราเนี่ยเราบวกอยู่ประมาณ สี่จุดเก้า นะครับ มันก็จะบวกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหนึ่ง สองนะครับสอง สอง สองแล้วก็มาสาม สาม แล้วก็มาสี่ที่เราสมเกียรติแล้วก็ แล้วก็มาห้าแล้วก็มา ห้า สองคนนี้นะครับนี่ สองคนนี้ก็เป็นตัวไม่ธรรมดานะทุกคน สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวธรรมดา เพราะฉะนั้นก็ ชัดเจนว่าเราก็สามารถแข่งขันได้นะครับ เราก็สามารถลุ้นได้นะครับเดี๋ยวเรา ค่อยๆเก็บ ความชำนาญในรถ MotoGP ไปเรื่อยๆแล้วก็คิดว่า สนามต่อๆไปเนี่ยมันจะดีขึ้นตามลำดับเองนะครับ กองเชียร์ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ เราเห็นเราได้เชียร์นะเราไปนั่งดู การถ่ายทอดสดเนี่ยคือได้เชียร์อยู่ เรื่อยๆได้เชียร์แบบ อย่างที่ผมบอกคือไม่ใช่ว่าเฮ้ย ไปหล่นอยู่ท้ายแล้วก็ห้อยจนหมดเวลาไม่ใช่ครับเราขึ้นลงขึ้นลงตลอดแซงกลับโดนแซงกลับแซงเขากลับโดนเขาแซงกลับ เป็นอย่างนี้อยู่ตลอดการแข่งขันนะครับ จนกระทั่งผ่านไปสักยี่สิบนาทีนะครับเนี่ย ตอนนั้นสมเกียรติก็เข้าพิทมานะครับก็ได้ข้อมูลมาแล้วก็เข้าพิทมาเราอยู่อันดับสิบเจ็ดนะ เราเข้าพิทมาตอนนี้ อยู่อันดับสิบเจ็ดของตารางเวลานะครับ นี่คือเวลานะครับ เวลาหลังจากผ่านไป ยี่สิบ นาที สมเกียรติก็บวกมา ห้า นิดๆนะครับ นี่นักแข่งนักแข่งที่มาขับแทน ทีม Aprilia เนี่ยเขาบวกไปเกือบสิบนะครับทุกคนนี่ เขาบวกไปเกือบสิบเออถ้าเวลาของเราเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะพูดยากเพราะว่าเราก็จะไปกับกลุ่มของนักแข่ง MotoGP ไม่ได้ แต่เนี่ยโอเคเราไม่ ได้อยู่หน้านะ เดี๋ยวจะว่าเราอวยเกินเหตุเราไม่ได้อยู่หน้าเรายอมรับตอนนี้เรายังอยู่ โซนท้ายนะครับแต่ว่าเราก็ยังเกาะกลุ่มกับ กลุ่มนักแข่ง MotoGP จริงๆนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ท้ายตลอดนะครับเราก็เกาะกลุ่มสลับกับเขาแต่ว่า นักแข่งที่เขาเป็นนักแข่ง MotoGP เดิมเนี่ยนะครับนี่คือ เดี๋ยวมาดูภาพนี้นิดนึงนะครับ เป็นจังหวะล้มของ มาร์ค มาร์เกซเขาบอกว่าเป็นล้มแรกนะครับล้มแรกของซีซั่นเลยนะครับ First crash of the season นะครับ เนี่ยนักแข่งนะครับเราเราดูตรงนี้นะครับนี่ผ่านไปยี่สิบห้านาที ตอนนี้เราอยู่ สิบเก้า ยี่สิบ นักแข่งที่เขาอยู่หลังเรานะครับ ที่เขาเป็นนักแข่ง MotoGP เนี่ย คือเขากดดันอยู่แล้วเวลาของเราถือว่าเราเกาะไปกับเขาได้แต่ว่า พวกที่เป็นตัวเก่าเนี่ยเขาอยู่ข้างหลังไม่ได้มันเสียหายมากนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะใส่สุด ล้มเป็นล้มอย่างที่เราคุยกันตลอดว่าเขาล้มดีกว่าดีกว่าที่จะแพ้พวก rookie นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่ะก็เกาะกับเขาได้อยู่แต่เพียงแต่ว่าบางทีอ่ะ ช่วงท้ายที่ใส่สุดจริงๆอ่ะ เขาเสี่ยงล้มแต่เรายังไม่เสี่ยงไปถึงตรงนั้นไงเขาก็เลยอาจจะแซงกลับเรามาได้ทำให้ เราเป็นกลุ่มท้ายแล้วบางครั้งจะเห็นว่าเราอยู่คนสุดท้ายของกลุ่มที่เป็น MotoGP ตัวจริงนะ ก็ก็ไม่ได้แปลกอะไรเพราะว่าเขาเป็นตัวเก่าเนี่ยเขายอมไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่เราดูภาพรวมเวลาเราเนี่ยสามารถขึ้นแข่งไปกับสลับกับเขาได้ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ไม่ธรรมดานะครับผมว่าผมมองว่าเป็นอะไรที่ ไม่ธรรมดานะครับดีทีเดียวเป็นอะไรที่ดีมาก นะครับ นี่นักแข่งท่านอื่นที่ล้มนะครับนักแข่งท่านอื่นที่ล้มก็ ก็มีเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่า มีเฉพาะมาร์ค มาร์เกซนะครับ คือนักแข่งตัวเก่าๆเนี่ยเขาใส่สุดอยู่แล้วนะครับ ถ้าแพ้ rookie นี่มันขายหน้าอย่างที่บอกนะครับ นี่ผ่านไปสักสามสิบนาทีนะครับทุกคน ผ่านไป สามสิบ สามสิบห้า นาทีตอนนั้นเราก็ ลงมาที่ยี่สิบนะ เนี่ยเหลือสิบนาทีเนี่ยถ้าคนไม่อวยคนแบบไม่ชอบก็จะบอกว่าเนี่ยเห็นไหม สุดท้ายก็มาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ สุดท้ายก็มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่ไล่เขาไม่ได้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้เหลืออีกสิบนาที เราก็หล่นลงมาอยู่ยี่สิบนะครับรองสุดท้าย นะครับตอนนี้ เหลืออีกหกนาทีทุกคน เมื่อกี้เราไปอยู่ที่ เท่าไหร่ทุกคนดูนี่ เมื่อกี้เราอยู่ ยี่สิบ นะครับ ดูหน้าจอด้านซ้ายนะครับ เนี่ยพอเหลือ หก นาทีปุ๊บ สมเกียรติขยับขึ้นมาถึง สิบหก เห็นไหมครับ นี่มันแสดงให้เห็นว่าเราสามารถทำเวลาแข่งกับเขาได้นะครับ ที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยคือเราทำเวลาแข่งกับเขาได้ชัดเจนนะครับ เราเราไม่ใช่ว่าเราไปห้อยท้ายจนแบบ อ่า ห้อยท้ายแล้วหายตามเพื่อนไม่ได้เลย ไม่ใช่ครับ เนี่ยเราทำเราสร้างความลำบากให้กับกลุ่มหลังพอสมควรนะครับ เพราะว่าเขาต้องพยายามดิ้นรนที่จะต้องชนะลูกี้อย่างอย่างสมเกียรติไอโอกุระหรือแม้แต่เฟมินก็ช่างนะครับ คือการที่มันแพ้ลูกี้เนี่ยมันเสียหายอ่ะมันเสียหายอย่างที่อย่างที่พวกเราพูดกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างจังหวะนี้เหลือหกนาทีสมเกียรติเล่นแซงพวกตัวเก่าๆไปสี่คนห้าคนนะ อันนี้คือพอเขาเห็นแบบนี้เขาเขาสู้ถวายชีวิตเลยทุกคน เขาสู้ถวายชีวิต แต่ว่าสิ่งที่นำมาให้ทุกคนได้รับรู้ว่าก็คือสมเกียรติของเราก็สามารถที่จะสู้ได้ มีแซงทำเวลาแซงกลับไปมาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มแข่งจนสุดท้ายนะครับ นี่ครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับ นี่คือเพื่อนร่วมทีมของเรานะ โจฮันซาโก้นะครับ โจฮันซาโก้ก็ไม่ธรรมดานะครับก็ถือว่าทำเวลาได้ดี จนสุดท้ายเหลือสองนาทีจนสู่เข้าสู่รอบสุดท้ายก็นะครับเขาก็แซงเราคืนนะครับ มีแซงเราคืนมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราก็จบ สิบแปด แต่มันเป็นรอบซ้อมนะ รอบซ้อมเนี่ยเขาอาจจะไม่เสี่ยงล้มแล้วมันหมดเวลาเขาก็อาจจะอ่ะไม่เสียหน้าเท่าไหร่ เพราะมันเป็นรอบซ้อมนะครับ เราก็เลยจบรอบซ้อมลงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ รอบ free practice สมเกียรติจันทาของเราก็ถือว่าทำได้ดีทำได้ยอดเยี่ยมจบลงไปในอันดับที่ สิบแปด นะครับ ถ้าเวลานับรวมกับคนอื่นๆเนี่ย แต่โจฮันซาโก้เนี่ยตอนนี้ขึ้นไปโอ้โหอันดับหนึ่งนะครับเพื่อนเรานะครับ แต่เมื่อหมด ศูนย์ศูนย์ เนี่ยโจฮันซาโก้โดนแซงกลับนิดนึงนะครับทำให้หล่นลงมาที่สองเข้า pit ไปแล้วก็สมเกียรติของเราก็จบ สิบแปด นะครับทำเวลาไม่ได้ดีกว่านั้นแล้ว ก็จบ สิบแปด ก็ข้างหลังเราก็มีอเล็กลิน มีเบนซิกกี้ มีไอโอกุระนะครับ ก็ไม่ธรรมดานะ อเล็กลินก็ยังอยู่หลังเรานะทุกคน ถือว่าผลงานก้องสมเกียรติกับการขับ MotoGP เพียงแค่ สาม สนามเนี่ย สุดยอดนะครับ สุดยอด โดยส่วนตัวผมผมมองว่านี่คือผลงานที่ยอดเยี่ยมแล้วนะครับนะครับ เดี๋ยวเราจบรอบ free practice แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปตามกันต่อในรอบของ Practice One นะครับ ในคลิปต่อไปครับว่าผลงานยังจะดีต่อเนื่องอยู่หรือเปล่านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผม